2 1
Happy Birthday นะจ๊ะออย
มีความสุขมากๆนะ
เราทุกคนคิดถึง Oilly มากนะ กับ
ลุก เซอร์ไพรส์
เล่นอะไรกันเนี่ย
วันนี้วันอะไรเอ่ย
วันนี้วันอะไรเอ่ย
นี่เราลองถึงวันที่9อยู่นะ
วันนี้ไหนชี้สิคะ
นี่ไง
เจอประกันแง่
ยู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 
ยูยู
อยู่
พูดพร้อมกัน
มีความ Happy Birthday
Happy birthday you you
มีความสุขมากนะออย
กลับมาเร็วๆนะไหน
ด้วยนะบ๊ายบาย
กลับมาเร็วรักษาสุขภาพด้วย
โดน